ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
พี่แม็กกี้ค่ะ
ครับผม
หนูซื้อน้ำผลไม้ดีโดมาฝากค่ะ
โอ้โหกำลังคอแห้งอยู่พอดีเลยครับต้องการอะไรที่มันชื่นใจชื่นใจอะครับ
เดี๋ยวหนูป้อนนะคะ
ได้ครับอืม อืม น้ำผลไม้ที่โดขวดนี้ทำไมเค็มจังเลยครับ
อืมไม่เค็มได้ไงอะคะพี่ดูดนิ้วหนู
โอ้ย มันไม่เอาหลอดใส่มาแล้ว
โอ้ยกำลังฟินเลย
หน้าเหม็นด้วย
แหมพี่เนี่ยดื่มค่ะ
อืม โอ้โห น้ำผลไม้ดีโด้เนี่ยสดชื่นสะใจวับวาจริงๆเลยครับ
พี่แน็กกี้ค่ะ
จ๋า
หนูมีเรื่องอยากจะบอกพี่อะค่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอครับ
คือแบบว่าหนูไม่อยากมีรุ่นพี่แบบพี่แน็กกี้แล้วอะค่ะ
ถ้าไม่อยากให้พี่เป็นรุ่นพี่แล้วอยากให้เป็นอะไรครับ
หนูอยากให้พี่อะเป็นแฟนหนูอะ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าพี่ชอบแต่คนสวยๆนะครับ
ถึงน้องไม่สวยแต่กอดอุ่นเรื่องหน้าเรื่องหุ่นอะเอาไว้ก่อนไหมคะ
เอองั้นลอยกระทงนี้ว่างไหมครับ
ตายแล้ว พี่จะชวนหนูไปลอยกระทงเหรอคะ
เปล่าพอดีที่ให้มาช่วยทำกระทงน่ะฉันจะเซอร์ไพรส์แฟน
โอ้ยบ้า มีแฟนแล้วก็ไม่บอกกันมาตรงๆวะฮะ มึงเล่นมุกบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยเฮ้ยแน็ก มึงคิดว่ามึงหล่อนักเหรอฮะ มึงหลอกดูดนิ้วกูแล้วมึงมาทิ้งกูเหรอ
โอ้นี่มัน
มึงเอาน้ำต้มกูคืนมาเลย
ไม่ใช่กูหลอกไม่ใช่กูหลอก
<laughs> มึงเอาน้ำต้มกูคืนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นผู้ชายปะเนี่ย
โอ๊ยพี่ตายแล้วลืมตัวขอโทษ บ้าที่สุดเลยอะ